เดี๋ยวเดียวก็หกล้าน
เออหกล้านซื้อ
อันนี้เป็นหนึ่งแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดมีป่ะครับ
หนึ่งเจ็ดมีค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้
หกหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเป็นใบเดียวนะคะ
ใบเดียวก็ได้ครับเขาคงจะให้หกล้านนั่นแหละครับ
อันนี้จะเป็น
อ่ะอันนี้ก็หกล้านเหมือนกัน
ครับ
ขอบคุณค่ะขอให้ถูกรางวัลนะคะ
พี่พี่ตัวไหนงวดนี้ตัวไหนดัง
แปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็แปดแปด ค่ะหนึ่งสองสองหนึ่ง
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ก็สี่แปดแปดสี่
หนึ่งสอง พี่ขายอยู่แถวไหนครับ
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ในตัวนี้ประจำ
ค่ะ
แปดสี่นี้มาจากไหนรู้สึกว่าดังแรงเลยตัวนี้
ของพุ่มพวง
พุ่มพวง
ค่ะ
แปดสี่ พี่อะพี่พี่พี่ชอบตัวไหนงวดนี้
<laughs>
เอาเอาเอาอันนิดเดียวนิดเดียวถ้าถ้าพี่ชอบพี่ชอบพี่พี่ว่าเลขไหนจะมางวดนี้
หนูก็ไม่แน่ใจแต่หนูชอบแปดเจ็ดนี่แหละ
อันนี้ก็ อ่าเอาอีกรอบหนึ่งตัวมีตัวไหนดังบ้าง
หนึ่งสองสองหนึ่ง
หนึ่งสองลองหนึ่งนี้มาจากไหนครับ
ก็วันแม่ค่ะ
วันแม่หนึ่งสองแล้วก็มีอะไรอีกครับ
ก็ตัวกลับด้วยสองหนึ่งแล้วก็
หนึ่งสองสองหนึ่ง
จ้ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด
เจ็ดแปดเจ็ด
จ้ะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่เป็นอายุของท่านเนาะ
ค่ะ ก็จะมีเก้าแปดด้วยเก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปดแปดเก้า
ค่ะ
ผมยังไม่ได้จ่ายตังค์เนาะนี่
จ้ะยัง <laughs> แล้วก็มี
เอาเออชวนคุยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมจ่ายตังค์
สี่แปด สี่แปดแปดสี่
มีไหมสี่แปดแปดสี่
เหลือแค่สี่สี่แปดคู่เดียว
หนึ่งแปดสี่มีไหมครับ
แล้ว ไม่มีเลยค่ะ